สบายดี มื้อนี้ Phetmany จะมาสอนวิธีห่อขนมแหนบเนาะ นี่วิธีห่อขนมแหนบ ไผก็ห่อเป็นเนาะ แต่ว่า อ่า วิธีที่ Phetmany จะพามาห่อคือจะเป็นขนมแหนบประมาณจั่งซี้เนาะ นี่ อ่า มาเริ่มกันเลย วิธีห่อขนมแหนบตัวนี้เนาะ เราจะใช้ได้ เราจะต้องได้เปลืองตองน้อยนึงเนาะ คือสมัยแต่กี้เราห่อเราอาจจะใช้ตองใบเดียว แล้วเราตัดก้นเป็นจ๋วยเนาะ แต่ว่า Phetmany มาเปลี่ยนแบบใหม่เนาะ และ Phetmany จะมาสอนแบบใหม่มื้อนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็นตองใบใหญ่เนาะ ตองใบใหญ่ ตัวนี้จะเป็นตองใบน้อย เทียบใส่กันก็คือประมาณความใหญ่ความน้อยก็ประมาณนี้ หรือว่า เอ่อ เออ ประมาณส่ำนี้จะงามเนาะ อ่า ได้จั่งซี้แล้วเนาะ เอ่อ เราจะเอาตัว ตัวนี้เนาะ ใบใหญ่ลงลุ่ม ลงลุ่ม ตัวนี้ใบน้อยเนาะ ตัวนี้ใบน้อย จะใส่แจ่ส้นเบื้องนี้ ใส่แจ่ส้นเบื้องนี้เนาะ มันจะเป็นจั่งซี้เนาะ แจ่ส้น หลังจากที่เราใส่แจ่ส้นเบื้องนี้แล้ว เราจะ มันจะเป็นคล้ายๆว่าเราต่อก้นออกมา ตัวก้นออกมานี่น้อยนึงเนาะ นี่เนาะ หลังจากที่ได้จั่งซี้แล้วเนาะ เราก็จะพับครึ่ง พับครึ่ง พับครึ่งได้แล้ว เราก็จะกะตัวนี้เนาะ ให้มันได้คืบหนึ่ง เพื่อว่าให้มีก้นสอดเนาะ เนาะ คืบหนึ่ง เราก็จะพับบนนี้เลย เนาะ มันจะได้เป็นประมาณจั่งซี้เนาะ เราพับมาแล้วมันจะได้เป็นประมาณนี้ ได้รูปที่พับเข้ามา หลังจากที่พับได้แล้วจั่งซี้แล้วเนาะ อ่า บอนนี้จะเป็นตัวน้อยที่เรา เราพับขึ้น ส่วนอันนี้เนาะ ตัวนี้จะเป็นเบื้องยาว แล้วเราก็จะเอามาสอดใส่ตัวนี้เนาะ เราจะจับตัวนี้ จับตัวเบื้องที่มันน้อย ตัวนี้มันเบื้องน้อย แล้วเราจะเอา เอาในของเบื้องน้อยนี่เนาะ นี่ หลังจากที่ได้จั่งซี้แล้วเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นจั่งซี้เลยเนาะ จ่วยของเรามันก็จะใหญ่เนาะ ฉะนั้นเราก็ต้องยับ ยับเข้าอีก เพื่อว่าให้จ่วยมันน้อยลง มันจึงจะงามเนาะ แล้วเราก็จะหัน หันเข้าอีกเนาะ หันเข้า ให้ได้จ่วยประมาณส่ำนี้ หรือว่าจ่วยส่ำนี้เนาะ ได้จ่วยส่ำนี้ แล้วเราก็เอาขนมแหนบเราที่ปั้นไว้แล้วเนาะ ใส่เลย เวลาที่เราใส่ขนมเนาะ เราจะพยายาม เอ่อ เต็กให้มันแน่นๆ เพื่อว่ายามที่เรานึ่งขนมแหนบเราออกมาละ ใบตองมันจะบ่แห้วหลายเนาะ มันจึงจะงามเนาะ นี่หลังจากที่ได้อย่างซี่แล้วเนาะนี่ขนมแหนบของเฮาที่เฮาเต็กเข้าแล้วเนาะ เฮาจะเบิ่งเหลี่ยมของมันเนาะอันนี้มันเหลี่ยมเพื่อว่าเพื่อว่าเฮาอยากให้เป็นให้อันมันมีเหลี่ยมกลางๆคือคือขนมแหนบตัวนี้เนาะ เขาจะให้ตัวนี้เนาะอยู่เครื่องกลางซื้อซื้อหน้าเขาเลยซื้อเขาเลยแล้วหลังจากที่ได้จังซี่แล้ว เขาก็จะมาพับตัวนี้ลงพับตัวที่อยู่อันนี้เป็นเบื้องน้อยเนาะพับเบื้องน้อยนี่ลง พับเบื้องน้อยลงให้เป็นรูปสี่แจเด้อ สี่แจเนาะ สี่แจหนึ่งสองสามสี่จังซี่เลยเนาะ หลังจากที่ได้สี่แจแล้วเขาก็จะพับเบื้องน้อยเด้อ อ่าเขาจะสังเกตเห็นเบื้องนี้เป็นเบื้องน้อยเบื้องนี้เป็นเบื้องใหญ่เขาจะพับเบื้องน้อยลงก่อน พับเบื้องน้อยลง แล้วเขาก็จะมาพับเบื้องใหญ่ลงนำมาเนาะ หลังจากที่ได้แล้วเขาก็จะตัวนี้เนาะมันมันก่ายออกมา มันก่ายออกมาหลายเขาก็จะตัดออก ตัด <laughs> ตัดไปโพดตัดออกเลย ได้ประมาณนี้ หลังจากที่ได้อย่างที่แล้วเขาก็พับลง เนาะ พับลงให้เห็นว่า อ่านี่เนาะขนมแหนบเฮา ตัวนี้มันตัวขนมแหนบตัวนี้มันก้นของมันเขาจะสอดใส่เขาจะสอดใส่ให้พอดีก้นเนาะ เขาเบิ่งสภาพก้นก้นซ้ำนี้เนาะก้นซ้ำนี้เขาก็ยับออกมานี่ตัดประมาณซ้ำนี้ตัดออกซ้ำนี้เนาะ นี่เพื่อให้ยัดใส่ก้นเนาะ นี่พอดีเลย
บอกผู้ชายดังไฟ
ยัดเข้าพอดีเลย
แม่
นี่เขาก็ได้แล้วขนมแหนบของเรา ขนมแหนบที่เหลี่ยมมันจะอยู่ทางกลางเนาะ
อืม
งามบ่